ราดหน้าสูตรต่างแดน เสร็จแล้วจ้า เหมือนอยู่ไทยเลยจ้า ก็เฮ็ดกินง่ายๆคือเก่าแล้วจ้า มื้อนี้แม่โกกีกะสิเฮ็ดราดหน้าจ้า ราดหน้าเส้นหมี่เนาะ ก็ซื้อมาจากร้านอาหารไทยเมื่อวานนี้จ้า 390 เยนจ้า ส่วนผสมก็สิมี นี่จ้า ตามที่เห็นเลย เฮากะมาเติมพวกเนื้อหมูหรือว่าปลาหมึกผักจั่งซี้จ้า เฮามาเติมตามใจชอบเฮาจั่งซี้ เฮามักแบบใดเฮาก็เติมอันนั้นลงไปจ้า เขามีแค่เครื่องปรุงแล้วก็เส้นมาให้ซื่อๆ แล้วก็เห็ดจ้า จ้า เดี๋ยวก็สิเอาไปแช่น้ำจ้า เดี๋ยวจั่งทำมาเบิ่งวิธีเฮ็ดเนาะจ้า สูตรต่างแดนคือเก่าจ้า แม่โกกิจะนำเสนอแต่สูตรต่างแดนเนาะ จั่งสิได้เฮ็ดกินง่ายๆ <laughs> อันนี้ก็น่าจะเป็นน้ำซุปน้ำราดแม่จ้า อันนี้แป้งเขาก็เตรียมมาไว้ให้แล้ว กับเส้นจ้า ก็มีกันแค่นี้จ้า เดี๋ยวจะไปเฮ็ดกันจ้า แม่โกกิก็เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วจ้า ก็สิเฮ็ดตามสูตรจ้า สูตรเขาเขียนมาไว้ให้เนาะ บ่ใส่หมูเนาะจ้า ก็สิใส่ปลาหมึกแทน อยากกินปลาหมึกจ้า ผักคะน้าบ่มีจ้า เลยใส่บรอกโคลีแทน <laughs> จ้า ก็ไปเฮ็ดกันเลยจ้า น้ำเดือดแล้วใส่ผงน้ำซุปลงไปเลยจ้า น้ำซุปที่เขาเตรียมมาไว้ให้ เข้มข้นจ้า ก็ใส่ทุกอย่างลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปพร้อมกันเลย ใส่ลงไปเบิดเลยจ้า น่าจะสุกแล้วล่ะจ้า กะเติมแป้งลงไปเลย ก่อนสิเทแป้งลงไปให้คนก่อนจ้ะ เพราะว่าแป้งมันจะติดก้นถ้วยเนาะ อันนี้จะเป็นแป้งข้าวโพดที่เขาเตรียมมาให้ในซองจ้ะ ราดหน้าเนาะ ราดหน้าสูตรต่างแดน เสร็จละจ้า ซิม อร่อยเลย แซ่บจ้า ราดหน้าสูตรต่างแดนเนาะจ้า ก็ได้กินเหมือนอยู่ไทยเลยจ้า ก็เฮ็ดกินง่ายๆคือเก่าแล้วจ้า